ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 5 กับ 1 ฟัน 51 เจาะ 54 53 56 14 13 และ 16 ชุด 3 ตัว 501 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อย บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ